มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ขนอะไรมาอีกเนาะ
คนเฮลสวัสดีครับ โน่ทีมงาน
ฮะ
มาเอาทรายก่อนพี่
สวัสดีครับ
อ้าว อะไรเนี่ย
เอาทำอะไรนิดละหน่อยวันนี้เทหลุมก่อนลงหลุมก่อน เอาทรายก่อนเถอะ
ไป เอาทรายนะวันนี้เทหลุม นะ
โอ้ ตักทรายเลยใส่ตู้เลย
พี่ปุ๊ พี่ปุ๊ครับ
จัด
ครับ โอเค โอ้
ดันหล่อมากเหรอ ครับ
ได้รอบบ่
เอากระบอกกระตักทรายเลยก็ได้เอา ตักเลยก็ได้
สวัสดีค่ะ
ไป
มา มาเด้เด้
แม่จับแบบนั้นได้ไหม
โอ้นั่นอะไรน่ะเครื่องจักรบอก
ใช่
ดันถังมาเนี่ยมันสีนักลายนี่
แม่จับตอนนั้นได้ไหม
เออพอแล้ว โอ้ยังกระดกเหมือนเดิมเอ้า
กี่ทาง
ใช้รถเดี๋ยวบอกพ่อเอง เพราะว่าหินก็เป็นหินของเก่าเนาะไปคนไปคูดมานะฮะ ก่อนที่จะ
เดี๋ยวท่าน
<coughs> ไม่มีประโยชน์เนี่ย ก็ยังพอได้ใส่งานอยู่ หินเมื่อกี้นี่3 4อ้วนอ้วนอย่ากวนแม่
ระวังก็จะหมุน ไหน
จก
มายกมา ใส่เลย
ไอ้คู่หนึ่งก็พอ ไปเอาคู่ขึ้นมาเลยเอาเสียมมาด้วยจอบมาด้วย ไปทำข้างหลัง ไป ดันไป พี่บูมาตักน้ำเลยผมหิวน้ำ ขยะเก็บขยะ การเอากระเป๋านี่เข้า ไว้ในบ้านนะลูก ตอนนี้ก็เอาเข้าไปแล้ว ใส่น้ำใช่ไหม ใส่น้ำใช่ไหม เดี๋ยวมาเลย ใส่ข้างบนนี้ด้วย พอกัน เดี๋ยวให้ ปูนเข้ากันก่อนสักหน่อยนะฮะ ตักเลย ตักใส่หลุม นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ไปดู นะหลุม เมื่อวานก็ เทวันก่อนเนาะหลายวันนี่ เทลิ้นเทอะไรแล้วนะ มีฐานอยู่นะเสาผมก็ได้ เทเลยโอบไปเลย นั่นแหละแล้วเดี๋ยวค่อยเอาดินลงนะ จะได้แน่นๆสักหน่อยเพราะว่าตรงนี้น้ำน่าจะท่วมนะครับตรงนี้ พอ เอามาไว้ลุมพี่บ้านี่ ลุมนี่ใส่นี้เลย โอเคนะก็ นี่ โอเค ล่องเลยก็ได้เด้อโอ้มัวเนาะ ภาพมัวปะ ไม่เห็นอ่ะ ดู ใส่ให้รอบเสาเลยครับโอเค ใส่ลงไปเลย ได้ปะ เดี๋ยวไป เดี๋ยวไปหามถังมาก่อนนะครับ ได้ไหม มาหามเลย หามไปเลย นะเอาลงนี้ก่อนครึ่งนึงเอา ไปไม่ต้องลง ไม่เคลียร์นะ มาโอเคไป จบ ไปลากไปเลยลากไปเลย โอเค เดี๋ยวเอาไปล้างเลยได้เลยเดี๋ยวมันจะแห้ง โอเคครับ สำหรับภารกิจ เท นี่ครับ เดี๋ยวก็จะเอาดินลงเนาะนะครับให้แบบว่า แน่นนะฮะตอนนี้ก็ ถือว่าแข็งแรงแล้วแหละนะครับสำหรับเสานะฮะ ทำฐานทำอะไรเสร็จก่อนเดี๋ยวค่อยมุงนะครับทุกท่าน ก็มีเวลาทำแค่ช่วงเย็นเนาะเราเลิกการเลิกงานมาเราก็ทำนะครับได้เท่านี้ก็โอเค วันละนิดวันละหน่อย อ่ะโอเคบ๊ายบายเด็กๆบ๊ายบาย โอเคครับ คลิปนี้ขอบคุณที่รับชมจ้าสวัสดีจ้า